Boy, you had me from the start. By the way you stared, the way you rode up on me, yeah, yeah. Man, I felt your energy. Wasn't used to being loved and treated.
พอได้เห็นอะไรอย่างนั้นก็แบบทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเขินเหมือน กัน
Something went wrong, the signals got crossed, and now we're on completely different
ใจแม่งร้อนแม่ง ว่าแบบ โอ้โหโอ้ my god เอวนี่แบบโอ้โหจังหวะดีโคตร
แถมเอวนี่คือแบบ มันนะช็อกเลยเว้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 ยนี่ฝนฝนเดียวกันวะเนี่ยเออเขาเป็นผู้หญิงที่แบบไอ้นั้นบนเตียงแบบ สุดยอดเลยก็ได้แบบอารมณ์ถึงจะไม่เก่งแต่แบบมีอารมณ์แบบสุดตีนเลยนะ
ผม save ไปครับ
บอลเลือก save ฝนครับ
เลือก save
ความสัมพันธ์มันอาจจะไปต่อไม่ได้ เราก็เลยเป็นเหตุผลนี้ที่ที่เลือก
แล้วก็ไม่รู้ไงว่าลึกๆแล้วเขาคิดอะไรหนอไหมมันย้อนแย้งอะอะไรเงี้ยมันอารมณ์แบบ โลเลหรือเปล่ายังรู้สึกว่าเหมือนพี่รูเบนยังแบบชอบฝนอยู่นิดนึง
เขาอยากได้แต่เขาไม่อยากได้บอลเพราะเขาไม่ได้สนใจบอลขนาดนั้นเขาอยากได้นี่ในความรู้สึกนั้นเหมือนกับเขาเล่นให้เรารู้สึกว่าอิจฉา